สวัสดีครับ Cigarettes Summer George ครับ วันนี้เราไปไหนกันครับ ราชบุรี
เบคอนถึงแล้ว
เบคอนถึงแล้วครับเรายังไม่ถึงครับแล้วตอนนี้คือเรา sound check เรา sound check สี่โมงใช่ไหมครับ ตอนนี้สี่โมงครึ่งครับ งานไกลก็สายนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเรื่องความ เอ่อชิลของพวกเรานะครับแต่ไม่อาจจะไม่ชิลคนอื่นนะครับ
Professional
โอ้โหหนักเลย professional เลย เราไปเจอที่นู่นเลยดีกว่า เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ยเอ็ม
ผมไม่เคยดูหนังเหรอ ตอนนี้นะครับก็ sound check อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ จากที่เรา sound check นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถึงจะ late เขา สิบห้านาที แต่ว่าเราก็แอบ ขอโทษครับขอโทษใจด้วยนะครับผมขอโทษจริงๆนะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไรครับในอย่างน้อยเราก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย เรามีสมาชิกมาแล้วนะครับทุกคนเบกูเบกูเบกู
เดี๋ยวกูมาก่อน
วงเคลียร์ครับ ได้ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เมื่อกี้เกิด เกิดอุบิเหตุนะครับผม
เกิดมีมวยแล้ว
เกิดมีเกิดมีมวยแล้วมีมวยกับหมา มีมวยกับหมาสัตว์มีมวยกับหมาเฮีย ไม่เป็นไรครับ มาร์กัสอะอะไรนะครับ
มากัส
มา เอ่อ
มากัสมา
มาร์กัสมาครับ
มาสกันมา
กินข้าวดีกว่ากินข้าวดีกว่า
หลบรถหลบรถหลบรถ
กินหมาครับกินหมานี่
แต่ครับเนี่ยเราไปไหนครับทุกคน
ส้มตำเหยียบ
ส้มตำอย่าเบรกนะครับ เมื่อกี้ก็เบรกเบรกเลยนะ
อะไร
เบรกเมื่อกี้ก็เบรกเลยส้มตำอย่าเบรกเนี่ย ไอเหยียบเนี่ย ไอเหยียบเนี่ยมันขับรถ
มึงหยุดเลยมึงหยุดเลย
ไอเหยียบ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพวกสิบอะร้านสิบอะไอ้สิบคือชิ
น่าจะ
เดี๋ยวเราต้องรีบไปนะยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยสัก เข้าแซ่บไปหน่อยกินแซ่บไปหน่อยกินแซ่บไปหน่อย ต้องรีบอะ
รีวิวที่พักภายในสองปีแล้ว
ได้ครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวที่พักนะครับ เดี๋ยวรอรอดูเลย เดี๋ยวจะปรับเป็นสองรูปนะ เอาเสียงปุ๊บเข้าถ่ายนะปุ๊บ ตอนนี้พวกเราอยู่บนลิฟต์แล้วนะครับ
ปวดขี้
อะไรนะ
ปวดขี้
แต่เราจะเล่นในอีกไม่นาน
ปวดขี้
Smoking พีทไพเว้ย วันเนี้ย
ไม่ได้เล่นไอสัตว์ ไม่ได้เล่นนี้อ่ะ
กูไม่อยากจะชิดใคร
ไม่ได้กูว่ากูฟิตไปกูเห็นมันเก้งไม่ใช่
ไอ้กูทำ business กูไม่เก่ง
วิทยาศาสตร์
เฮ้ย
ยังไม่แน่นหรอก
เฮ้ยเจ็ดศูนย์สี่ห้องแม่ ห้องแม่เธอ
จริงเหรอ ยินดีด้วยครับ
ไม่ไม่ไม่แต่เจ็ดศูนย์สี่มันคือห้องนี้ไงมันคือห้องอัตราห้องทำเพลง
กูว่าไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย
กูต้องนั่งเหรออย่างนี้ได้แล้วจะได้ แล้วเดี๋ยวกูนอนท่านี้แล้วพรุ่งนี้ก็ โอเคหนึ่งสองสามโอเคครับตอนนี้เราต้องรีบเปลี่ยนชุดแล้วนะครับเราไปกันดีกว่าหนึ่งสองสาม เล่นเสร็จแล้วครับทุกคนครับ เหนื่อยมากๆครับผม
Very good smoke
เพื่อนผมติดจุฬาแล้วพี่
เพื่อนผมติดจุฬาครับ เพียงแค่สามนาทีที่เราเล่นนะเอ้ยสามชั่วโมงที่เราเล่นครับติดจุฬาแล้วเรียบร้อยแล้ว เล่น
เล่นไปสี่
เปรียบเป็นซอง
เออถ้าถ้าถ้าเล่นถ้าเล่นถ้าเล่นไปห้าก็ได้ติดแปดอ่ะ
เอ็มแม่งยืนเป็นโคมไฟเลย
ถอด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 โอเค คนนี้ขี้พุ่ง คนนี้ก็ขี้พุ่งนะครับ วันนี้
ใกล้แล้ว
ไปถึงใกล้ใกล้ใกล้โชว์ โอ้ my god ทุกคนไปทุกคนแล้วเมื่อกี้กูกูไปปลดปล่อยมาแล้ว ห้องที่ดีที่สุดแล้ว best area
พูดไปครับ
พูดพูดแล้วกันนะครับ วันนี้กูไปคิดมาใหม่เท่มาก Cigarettes Summer George สวัสดีครับพวกเรา Cigarettes Summer George
โมบัสไอสัตว์
โทษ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 โอเคครับผมพูดอะไรดี
กลับมาในรอบยิ่งใหญ่
เอาตีนเอาตีนปิดกล้องเป็นเป็นเป็น
อ่าโอเค
เป็นปลาดาว
ไอ้ยอันนี้
กลับมา
บอดี้สแลม
บอดี้สแลม
ใช่ไหม
Cigarettes Summer George
สวัสดีครับ เอายังไม่ไปยังอยู่เลยนะเอามาหนึ่งสองสาม สามสองหนึ่งโกโกวาโรชิ พี่สุดา โอ้โห พี่สุดา โอ้โห มามามาแสดงครับแสดงออกครับแสดงออกครับ แสดงออกเลยครับ เสื้อขาวเสื้อขาวข้างข้าง มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกมีอีกมีอีก เฮ้ยตัวสุดท้ายพอดีสามคนได้พอดีเลย โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ได้ของเราตบมือ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่หรือขนมปัง
สวัสดีครับเอาถามว่าครับ สวัสดีครับวันนี้ที่เป็นทรงจอตอนเวลา ตีสามสามสิบห้านาทีนะครับเอ่อสงสัยว่าผมมองอะไรครับ ผมจำได้ เอาว่า วันนี้เราเล่นเสร็จใช่ไหม มามาครับเล่นเสร็จแล้วก็กลับกลับคอนโดมาเอ้ยกลับโรงแรมมาแล้วก็ซื้อของกินมากินกันตอนนี้ยังกินไม่หมดเลยตีสามซื้อตั้งแต่เท่าไหร่ครับตั้งแต่สี่ทุ่มกว่าห้าทุ่ม ตอนนี้ตีสามยังกินไม่หมดเลยครับตอนนี้เราเราง่วงแล้วตอนมีคนหนึ่งไปแล้วครับไปครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศ บรรยากาศเอ่อที่ไหนราชบุรีเวลา ตีสามว่าเป็นไงจริงๆแล้วมันเป็นตั้งแต่ตอนประมาณ สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วลองลองดูกัน ทำให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้ว คือเราที่อยู่กรุงเทพนะครับเป็น มันคือใจกลางนะมันก็จะวุ่นวายนิดนึงนะแต่ว่าพอเรามาอยู่ที่ ที่ที่เป็นแบบว่านอกนอกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนอกจังหวัดนะครับก็รู้สึกว่า ว่ามัน ว่ามันจะแบบว่ามีความ เงียบเงียบสงบนะผมรู้สึกว่าโอเคน่าจะ ตอนนี้เป็นเวลาครับตีห้ายี่สิบ เราอยู่บนเตียงกัน ห้าคนนะครับผม เฮ้ย
ไม่อยากนอนจะเป็นแบนสกปรกอ่ะ
หมอนหมอนพอเพื่อน
มันจะเป็นสกปรกไม่เอาจะเป็นจะเป็นสกปรกอ่ะ จะเป็นน่ารังเกียจจะเป็นอ้วนจะเป็นสกปรก แล้วก็จะเป็นมีหนวดอีกจะเป็นมีสันมีขนตัวใหญ่ น้ำออกง่ายแล้วก็สกปรก
ตื่นมาป่วยได้เลย
ชัวร์ ซึ่งซึ่งซึ่งความหนาวเนี่ยมันสามารถแก้ง่ายโดยการที่ มึงไม่จำเป็นต้องมีความสุขขนาดนี้ก็ได้คือคือมึงลดแอร์แล้วมึงทนเห็นเพื่อนคือแบบ คือมึงทำทำเพื่อเพื่อนกัน
แล้ว เออ
ขี้แล้วอมตดนะครับ
ดูดูคุณนอนดิ คือกูกูเป็นคนเดียวกูเป็นคนเดียวเนี่ย
เอา
เอาอะไรกู
เราเราเราเอาไปคิดด้วย
กูนอนเอามึงเอาหมอน
เอาผ้าเช็ดตัว
เอาไปคิดแล้วเราก็
เออมึงเอาผ้าเช็ดตัวดิกูนอนผ้าเช็ดตัว ขอบคุณนะเอ็ม
โอ้ยเราจองสองห้องเลย
โอ้โห
เดินไปเอาหมอนห้องนู้น
ต้องมึงเดินห้องนู้นมึงก็อยากกลับ
Day two Day two เป็น day กลับนะครับเมื่อวาน ดูถึงตีสี่แทบตายแต่ว่าก็สนุกแล้ว ทำอะไรครับ ว่า แบน เดี๋ยวพูดพูดได้ไหม
ผมรู้แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองราชบุรีนะครับแต่ว่าออกจากโรงแรมเรียบร้อยนะครับ กำลังจะไปกินข้าวแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ See ya see ya วันนี้นะครับ ถึงเอ่อร้านอาหารสุดท้ายของราชบุรีที่เราจะได้มากินในวันนี้นะครับ ชื่อร้านว่าอะไรครับผม
ตีน้อยตีน้อยโกปีป่ะ
ตีน้อยโกปีครับทุกคน มีแป้งหอมนวดแผนไทยด้วยเว้ย เผื่อเมื่อยเว้ย ก็ รอรอได้ไหม มามาตามมาตามมา ว่าทำบอกประวัติร้านนี้หน่อยได้ไหมครับ
แฟรนไชส์ที่ภูเก็ตครับสามารถไปย้อน สามารถไปย้อนดูได้ในคลิป
ไม่ใช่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  ร้อนครับ เออนี่เหมือนกันวะ นั่นน่ะเราไข่กระทะไหม เอาดิ
ร้อนจริง
ใช่มันมันตีอ่ะมันตีเลย
มันเป็นเหี้ยแล้วเนี่ย
เอาดิ
ร้อนจริง
อ่ะแป้งลองชิมมาเดี๋ยวถือกล้องให้มา
มีกระทะเต็มเลยอ่ะกระทะเต็มเลยอ่ะ
มันตีจริงมันตีจริง
อ่ะ มาเลิกดื่ม
มันกรึบเลยนะ
เอาห้าเก่าบ้างครับ
แอปเปิลก็
กูตื่นมาแล้วกูอาบน้ำเสร็จกูจำได้พอดี ก๋วยเตี๋ยวหลอด
บักก๋วยเตี๋ยวครับ
เนี่ยสองคนเนี้ยเป็นพ่อลูกกัน คนหน้าเหมือนพ่อ คนหลังเหมือนแม่ คนหน้าเหมือนพ่อคนหน้าเหมือนแม่ ทำเพื่อ พ่อจะกินขนมจีน แม่ เล่นเกม จะมองแล้ว กินอาหาร
บอก เล่นเกมจนปวดนิ้วเลย
ใคร
เกม
พ่อเนี่ยเด็กชอบเล่นเกมโปเกมอน เล่นถึงตีห้าเล่นไม่หยุด ชอบใช้ตัว ยูทู
ไม่ใช่
พิกาจู
ไม่ใช่
ไซไซดัก
ใช่
อะไรเนี่ยเราคุยอะไรทำไม
ตัดกล้องเลย สวัสดีครับ จริงๆแล้วคลิปนี้ต้องเป็นคลิปปิดที่เราต้องเซลฟี่เห็นทุกคนครับ แต่ไอคนที่มันถือกล้องอยู่มันกลัวมือไม่นิ่งครับ มันกลัวมือผมไม่นิ่ง มือผมปลาหมึก ก็เมื่อกี้กินข้าวเสร็จแล้วก็แยกย้ายกับเบคอนแล้วเรียบร้อยเบคอนเบคอนแยกกลับกับคุณแม่กับคุณพ่อคุณแม่ครับผมก็แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือกันอยู่ สามเอ้ยอยู่สี่คนครับผมรวมกับน้องอ้ำอีกหนึ่งคนนะครับเป็นห้านะครับผมก็ หนึ่งได้อีกหนึ่งวงนะครับเออเป็นวงที่ Secret Summer อ้ำนะครับผมตอนนี้อยู่กันครบแล้วนะครับ โอเคครับเอาเป็นว่าเมื่อกี้เราทานข้าวแล้วก็แยกย้ายกับเบคอนเรียบร้อยแล้วครับงานราชบุรีสนุกมากนะแบบถึงแม้จะมาแค่แป๊บเดียวนะแต่ว่า เหมือนได้อยู่นานมากแล้วก็ ขอบคุณเอ่อโรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรวะ โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนนี้ครับ ถ้าผิดฝั่งอะไรครับอ่าถ้าผิดฝั่งอะไรตรงนี้ครับ ขอลงมาตรงนี้นะ ขอโลโก้โลโก้ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวฟู ขอบขอบคุณทุกๆคนครับผมขอบคุณมากมากนะครับ แล้วเราจะมาเจอกัน งานต่อไปหรือไม่ก็การออก ต่างจังหวัด รอบต่อไปครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม